ในภาวะที่มีภาวะเรื่องของโรคระบาดทั่วโลก เราต้องจัดการชีวิตของเราให้อยู่ในกรอบของสิ่งที่จำเป็น อย่าเอาสิ่งที่เป็นความอยากเนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา และ สิ่งที่มีอยู่แล้วที่เกิดจากความอยากนั้นเนี่ยจะต้องตัดออกไป และให้เรามีความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีพร้อมทั้งให้เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ส่วนที่กระทบมากที่สุดก็คงจะเป็นธุรกิจก็ทุกคนก็โดนหมดเพราะว่า ในภาคของธุรกิจเนี่ยทุกอย่างมันหยุดหมดโดยเฉพาะยอดขายหรือผลกำไรที่ลดลงแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าธุรกิจเรายังมีกำไรอยู่นะไม่ต้องไปไล่คนงานออกมีแต่ปลดคนงานที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือเกินความจำเป็นออกนะครับชีวิตส่วนตัวที่ได้รับก็ไม่มีอะไรนะครับ work from home พนักงานก็ส่วนหนึ่งก็ work from home ก็คงจะสบายมากขึ้นแต่แน่นอนเมื่อเราขยันน้อยลงเพราะว่ามันไม่สามารถเดินทางได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ ในด้านของครอบครัวก็สบายมากขึ้นนะความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เป็นดังปกตินะครับอาจจะไม่ได้มีบรรยากาศที่ไปเที่ยวให้มันสอดผ่อนคลายตามปกติบ้างเพราะเรา บินไปต่างประเทศก็ไม่ได้บินในประเทศก็ยังไม่ได้เหมือนกันจริงๆในด้านมูลนิธิเนี่ยเราไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่ามูลนิธิของเราเป็นมูลนิธิเพื่อการให้เราไม่มีผลกระทบในทางลบแต่เรามีผลกระทบในทางบวกผลกระทบในทางบวกก็คือว่าเราเป็นท่อพระพรในการที่จะทำคลังอาหาร โยเซฟเพื่อสำรองเอาไว้ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องภารกิจโยเซฟเนี่ยมันไม่เพียงเป็นลักษณะคลังอาหารแต่เรายังทำต่อเนื่องต่อไป ที่เราหวังว่าจะสามารถที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้โครงการสวนเกษตรเอเดนดังนั้นเนี่ยในทางลบไม่มีมีแต่ทางบวกเพราะว่าเงินทองเราไม่ได้ขาดเพราะเราก็เอา สิ่งที่พระเจ้าอวยพรให้เราเนี่ยมาทำงานรับใช้พระเจ้าในทางมูลนิธิในการช่วยเหลือตอนนี้เรามี ตั้งคลังศูนย์อาหารโยเซฟคลังอาหารเนี่ยอยู่ทั้งหมดภาคอีสานเนี่ยทั้งภาคคือ20จังหวัดแล้วก็100อำเภอคือทุกๆจังหวัดจะมี5อำเภอยุทธศาสตร์ที่เก็บคลังอาหารอยู่ทั้งข้าวทั้งอาหารแล้วก็อาจจะมีพวกสมุนไพรต่างๆยารักษาโรคบ้าง แล้วก็ ในภาคเหนือตอนบนเนี่ยจะมี8จังหวัดยกเว้นจังหวัดลำพูน8จังหวัดแล้วก็40อำเภอก็รวมแล้ว140อำเภอจริงๆแล้วต้องการจะขยายทั้งภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างและภาคตะวันออกแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยอาจจะมีผลกระทบในทางลบบ้างก็คือว่าไม่สามารถขยายได้ดังใจที่เราอยากจะทำเพราะมันเดินทางไม่สะดวกแล้วก็ ถูกล็อกไม่ให้มีการประชุมอันนี้ก็เป็นผลกระทบในทางลบบ้างแต่ว่า ไม่ถือเป็นทางลบในการที่กระทบกับเรื่องของเงินทอง พระเจ้าอวยพรเรามาตลอดแต่เมื่อถึงคราวยากลำบากคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำส่วนตัวของเราหรือบริษัทของเราเราก็ประหยัดนะมันมีคำว่า need กับ want เราตัด want ออกไปเราเหลือแต่ need นี่คือความจำเป็นทั้งเรื่องอาหารการกินอันนี้คือ need นะแต่การซื้อของฟุ่มเฟือยนั่นคือ want เราก็ตัดสิ่งเหล่านี้ไปดังนั้นก็ไม่ขาดอะไรนะฮะเราไม่ขาดสิ่งจำเป็นเลยทั้งสิ้นแต่เราเป็นท่อพระพรในการไปช่วยเหลือผู้อื่น โดยเอาสิ่งที่พระเจ้าอวยพรให้เราเก็บสะสมไว้เนี่ยเอามา ไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปนะเราไปเสริม ในสิ่ง need ที่ คนอื่นเขาขาดเนี่ย จากสิ่งที่เรามี เหลือเฟือเนี่ยไปเป็นพระพรต่อ นะครับดังนั้นทางด้านธุรกิจก็ตามชีวิตส่วนตัวก็ตามจึงไม่มีอะไรขาด เพราะอย่างที่บอกว่าในขณะที่มีแบบนี้เราก็ยังมีกำไรอยู่ดังนั้นเราจึงไม่ขาดอะไรเพียงแต่ว่าในสภาพแบบนี้เราก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังทำธุรกิจด้วยความระมัดระวังอันนี้ก็เป็นลักษณะสิ่งที่เราจัดการดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราใช้ในการที่จะจัดการในช่วงที่เกิดภาวะยากลำบากนะครับเพื่อจะชีวิตของเราหรือธุรกิจของเราและมูลที่ของเราเนี่ยจะเป็นพระพรสู่ผู้อื่นถ้าพูดถึงในด้านองค์กรบริษัทก็ตามเราก็ใช้ซูมเนี่ยครับประชุมกันใครที่ work from home ก็สั่งงานกันทางโทรศัพท์บ้างใช้การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตก็ประชุมกันทำความเข้าใจกันก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเสริมช่วยแก้ ครับ นะมีท่าทีภายในที่เรามีความชื่นชมยินดี ในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาในพระวิญญาณสุขของพระองค์ ดังนั้นชีวิตของเราก็มีสันติสุขเราก็สามารถที่จะเป็นพระพรต่อผู้อื่นได้ไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อนและตัวเองก็ไม่เดือดร้อนแต่เราเป็นพระพร ในภาวะที่มีภาวะเรื่องของโรคระบาดทั่วโลกเราต้องจัดการชีวิตของเราให้อยู่ในกรอบของสิ่งที่จำเป็นอย่าเอาสิ่งที่เป็นความอยากเนี่ย มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา และ สิ่งที่มีอยู่แล้วที่เกิดจากความอยากนั้นเนี่ยจะต้องตัดออกไป เมื่อเราตัดสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นอยากได้เนี่ยเหลือแต่สิ่งที่จำเป็นเนี่ย หนึ่งเราภาระการเงินไม่มี ใช่ไหมมีแต่เงินเหลือเรืองเก็บ เราก็สุขสบายนะอันที่สองให้เรามีความพึงพอใจในสิ่งที่เรามี นะครับอันที่สามให้เรามีท่าที ในการที่มีความชื่นชมดี ในพระพรของพระเจ้าที่ให้กับชีวิตของเรา พระพรที่เราได้มาเราต้องระวังไม่ใช้อย่างไม่ถูกต้องไม่ใช้เพื่อไปเสริมในสิ่งที่พระเจ้าห้ามและให้เรามีความพึงพอใจในสิ่งที่เรามีพร้อมทั้งให้เรามีความชื่นชมดีในพระเจ้าก็อยากจะฝากข้อพระคัมภีร์นะครับจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้วอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ ในพระเยซูคริสต์ก็อยากจะฝากข้อพระคัมภีร์ไว้นะครับในฟิลิปปีบทที่4ข้อ4ถึงข้อ7นะครับก็หวังว่าจะเป็นพระพรกับทุกท่านที่ได้ ฟังการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ